ที่เราสามารถ
สวัสดีค่ะ โอเคคุณสุนะคะ คุณสุถักตัวปกเสื้อสีขาว ที่ไลฟ์สดเมื่อเช้าเนี่ย เสร็จละ เสร็จแล้วตอนนี้ เสร็จชายชายคุณสุก็จบประมาณนี้ จบประมาณนี้นะคะ ดอกสุดท้ายก็ สามเสาแล้วก็ทำช่อให้เขาหน่อยหนึ่ง
สิ่งหนึ่งที่พี่คิดว่า
ก็
โอ้มันเปลี่ยนไปแล้ว
จบตอนนี้ ตอนนี้
เข้าใจตัวเรามากอย่างเช่นเรื่องของ
สุจะทำตัวซึ่งสุก็อัดวีโอไปไป
ความขัดแย้ง ตอนที่เป็นวัยรุ่น
ไปหลายตัวแล้วนะไปหลายครั้งแล้ว
มีความเชื่อว่าการทะเลาะการ
อ่า จะทำตัวข้างใน
มันเป็นเรื่องปกติแล้วมันจะมี
ตัวข้างในนี่ก็คือ
มานะอัตตาตัวตนที่มันแตกต่างคือยุค
อันนี้คือด้าน ด้านหน้าเห็นไหมคะดอกจะนูนๆนี่คือด้านหน้า
ที่ซึ่งไอ้ตัวเหตุการณ์แบบเดียวกันในปัจจุบันเนี่ย มันจะเกิด
เราพลิกกลับ
แทนที่มันจะเพ่งโทษที่
พลิกกลับ
ที่ผู้อื่นมันจะกลับมามองในตัวเรา
แล้วตอนนี้ คุณสุจะแบ่ง
อ่านี่นี่ปรากฏการณ์ฝึก
นี่คือด้านหน้า สุแบ่งอย่างเงี้ยค่ะ
คือพอมันมองในตัวเรา
สุแบ่งเงี้ย แขนสาม
แล้วพอมันไม่มีความ
แขนสามดอก หน้าสี่ดอก แขนสามหน้าสี่
แต่ว่าตรงนี้
แขนสามหน้าสี่เห็นไหมคะ
หมายความว่าเราไม่ได้ตาย
อันนี้ดอกหนึ่ง
นะ
สอง
อืมใช่ไม่ได้ตาย
แขนสามหน้าสี่ก็จะมาร์กไว้
แต่เราจะเอา
นะคะ มาร์กไว้ หน้าสี่หนึ่งสองสามสี่หน้าสี่แขนสามเนาะ
วิชารอง
แขนสามหน้าสี่ก็มาร์กไว้
วิชาหลัก แต่วิชารองคือความรู้
พอมาร์กไว้เสร็จปุ๊บ หน้าหลัง
ในการฝึกพูด
ก็เหมือนกัน
ทำโน่นทำนี่แล้วความเคยชินในการที่จะฟังว่า
มาร์ก แขนแขนสามหน้าสี่นะคะ พอมาร์กเสร็จแล้วก็
ปลูกต้นไม้
พลิกมา
พ่อตอนนี้ก็เก้าสิบ
พลิกกลับ ด้านใน
จะเก้าสิบแล้วครับ
กับด้านในเนี่ยเราจะถักละ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่พ่อทำมา
เราจะเริ่ม
สามสิบปีนี่ก็เป็นสิ่งที่เป็นส่วนหนึ่งเราก็ไม่อยากให้พ่อลำบาก เรามองมองพ่อแบบเข้าใจ
นี่ค่ะ
เหมือนกับที่ เราพยายามมอง ก็หมายความว่าพ่อมาจากข้าราชการเล็กๆที่ไม่มีอะไรเลยแล้วก็
อืม
ค่อยๆประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหมายความว่าสุดท้ายก็
เริ่ม เริ่มตรงเนี้ย
จากหน้าที่การงานก่อนที่จะ เกษียณแล้วก็ไม่ได้เติบโตเพราะว่าก็ ไม่มีความสุขนั่นแหละ สิ่งเดียวที่เขาทำคือออกจาก งานราชการ
นี่นะ เริ่มเนี้ย เริ่มที่เรามาร์กไว้
การทำสวนการปลูกต้นไม้ แต่ว่าในการทำสวนในช่วงแรกก็เป็นการปลูกเพื่อเศรษฐกิจเชิงบวก
มาร์กไว้นะคะ ด้านไหนก็ได้นะที่ที่สี่ดอก
ก็เพื่อที่จะหาเงินมาส่งลูกส่งหลานเรียน
เราถักแล้วเราค่อย
แต่นั่นมันไม่ใช่ความภาคภูมิใจเราดูแล้วแต่สุดท้ายพ่อพบว่าการ
ก็ผูก
ที่มันไม่ได้หวังผลอะไรจากการ ปลูกแล้วแต่ว่ามันเป็นการปลูกเพื่อให้กับ โลกปลูกเพื่อไว้
ผูกให้อยู่
เรียน ใช่แล้วปลูกไว้ภูมิใจปลูกไว้หายใจสบายปลูกไว้ไปทดแทน
นี่เราก็ ถักเลย
จากทำให้เรา
ถักเป็น
มีความสุขที่สุด
โซ่สี่
หวังแบบปลาบปลื้ม เรา คือคนเราต้องกลับไปที่
โซ่สี่
ที่มา
ลง
ที่กลับไปที่คำ
ลงทุกช่อง
บางคนเขาว่า
ทุกห่วง
เขาไม่อยากกลับไปคำพูดนั้นไม่ เรื่องการ
ลงทุกห่วงนะคะ
วางแผน
ห่วงด้านในนะ
ชีวิต เพื่อ
คืออย่าเกาะด้านนอก
เพื่อปลายทางโดยใช้สวนเป็นเครื่องมือ เป็นเครื่องมือ อ่ะมันมันอยู่ใกล้ตัวแล้วมันก็สามารถ balance ได้ระหว่างครอบครัวระหว่างงานระหว่างเงินอะไร balance ได้
สองสาม ห่วงด้านใน ด้านใน
มันเหมือนกับเฉดสี
ก็แรกๆก็
ค่อยๆค่อย
เกะกะบ้างไม่เป็นไร
เอ่อดำมาเทา
โซ่สี่เราก็
เราไม่สามารถ เราไม่สามารถสวิตช์ได้
ถักไปให้มัน
คือไม่ว่าอย่างไรก็ตาม
ให้มันไปชน
เราไม่ไม่สามารถที่จะฝืน
marker
หลอก ตัวเองได้
marker อีก
คิดว่าหน้าชื่นอะไร
ที่เรา mark ไว้นะคะ
ได้มันก็ปลอม
ก็
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเป็นเอ่อเรียกว่าปฏิกิริยาภายในเนี่ยมันหลอกไม่ได้
เสียบเข้าไปก็เอก
และตรงนี้มันคือความหมายของความทุกข์
ทำเงี้ย
อืมความหมายของไอ้สิ่งเศร้าหมองหรือว่า
เอาถักเงี้ยถักไปเรื่อยๆ
ความไม่เศร้าหมอง
จนไปชน marker ที่เรา mark ไว้
คิดว่าเป็นช้าๆแล้ว รู้สึกช้าไปไหมมันไม่ใช่เรื่องของช้าหรือเร็วอย่างที่บอกนะมันมันคือว่าก็พอเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าคนเราก็ น่าจะ พอใจกับในสิ่งที่มันเป็นเพราะฉะนั้นมันก็มาตาม
ถักเงี้ย โซ่สี่
ตามวาระ
ก็ง่ายๆนะ สี่สี่แล้วก็เอก เอกห่วงทุกห่วงนะคะ ไม่เว้นนะยังไม่เว้น ลงทุกห่วงก่อนเพื่อให้เป็นแนว เป็นแถวคูอ่ะ <laughs> พูดไงอ่าเป็นแนวทางที่จะมีที่เกาะ ลงไปทุกทุกอัน ทุกทุกทุกอันเลย ทุกช่อง หนึ่งสามสี่ อืมลงลงไปเอกไป
สวัสดีค่ะติดตามข่าวจากสำนักข่าวไทยเวลา สิบสี่นาฬิกากับดิฉันณัฐยาเรืองขจรค่ะ
หนึ่งสองสามสี่
นายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม
แล้วก็เอกนะคะ
สั่งการให้ตำรวจสภ.บ้านแพงและฝ่ายปกครอง
เอก พอดีพูดค่อยไปหน่อยเนาะ
ลงพื้นที่สอบสวนเอาผิด กรณีมีการรวมตัวกว่าสิบคน
เอกทุกช่องอ่ะโซ่สี่แล้วก็เอกทุกช่อง
สงกรานต์โดยมีการเปิดเครื่องเสียงรถแห่ภายในพื้นที่บ้านทุ่งโขงหมู่ห้าตำบลนางัวอำเภอบ้านแพง ก่อนมีการนำคลิปเผยแพร่จนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก
มันจะมีพายุมา มีลม
เพราะเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งของจังหวัดเกี่ยวกับมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด จากการตรวจสอบพบว่านายมีชัยเลิศสกุลไพบูลย์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าบ้านทุ่งโขงร่วมวงในการจัดกิจกรรมดังกล่าว
ครบแล้วค่ะ เห็นไหมชนมากเลยละเห็นไหม
ซึ่งตำรวจได้เรียกนายมีชัยและนายชัยวัฒน์สาสอนคนขับรถแห่มารับทราบข้อหาฝ่าฝืนคำสั่งจังหวัดนครพนม
ชนนะเห็นไหม และเอก พลิกกลับ พลิกกลับ สอดเข้าเนี้ย สอดเข้าห่วงเนี้ย
เกี่ยวกับมาตรการควบคุมโรคโควิดตามพรบควบคุมโรคติดต่อแล้ว
แล้วก็ ดึง
มีโทษสูงสุดปรับไม่เกิน
แล้วขึ้นโซ่สามค่ะ
หนึ่งแสน บาท หรือจำคุกไม่เกินหนึ่งปี หรือทั้งจำทั้งปรับ
โซ่สามแล้วขึ้นเสา
ส่วนชาวบ้านที่เห็นอยู่ระหว่างการตรวจสอบคลิปวิดีโอและจะเรียกมารับทราบข้อหาต่อไปค่ะ
เสาสามเสา เอ็กซ์หนึ่ง ลงทุกเสา เสาสามเสา
นายมนัสเทพวานคุณตาวัย แปดสิบสี่ ขี่รถจักรยานยนต์เกี่ยวสายสื่อสารที่ห้อยลงมากลางถนนบริเวณถนนภายในหมู่บ้านบ้านเกาะคาหมู่ห้า
เดี๋ยวโชว์ให้ดูนะคะ
ตำบลเกาะคาอำเภอเกาะคา
นะตรง
จังหวัดลำปาง จนรถล้มบาดเจ็บ
เสาสามเสา
บุตรสาวคุณตาเล่าว่าเหตุเกิดเมื่อช่วงเช้าสิบหกเมษายนที่ผ่านมา
โซ่หนึ่ง เว้นด้วยโซ่หนึ่งแล้วลงทุกห่วงนะคะ
ขณะขี่รถจักรยานยนต์ผ่านจุดเกิดเหตุเพื่อไปทำธุระ
ลงทุกห่วงนะ
มองไม่เห็นสายสื่อสารที่ห้อยลงมากลางถนน
นะคะ แล้วเราก็ ถักไปจนชน
ทำให้กระจกมองข้างเกี่ยวเข้ากับสายสื่อสาร
จนชนฝั่งโน้นนะคะ
จนรถล้มถลายไปกับถนน เป็นแผลตามร่างกายหลายแห่ง มีแผลเปิดเนื้อฉีกขาด แพทย์ต้องเย็บถึง ยี่สิบแปดเข็ม
ต้องชนฝั่งโน้น
และจนถึงวันนี้ยังไม่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาแสดงความรับผิดชอบ สำหรับจุดเกิดเหตุพบว่าเป็นถนนทางโค้ง มีสายสื่อสารจำนวนมากมัดรวมกันระโยงระยางห้อยจากเสาไฟฟ้า
โซ่ ไม่ค่อยถนัด
มีการเก็บสายที่ขาดมองเห็น
มันก็ถักไป
ลวด
จนชน marker สีฟ้าฝั่งโน้น
เอามามัดรวมกันสามจุด สูงความสูงจากถนนประมาณสี่เมตร
เสาสามเสา
ซึ่งในรอบสองเดือนที่ผ่านมา
<coughs> กั้นด้วยโซ่หนึ่ง
มีชาวบ้านถูกสายสื่อสารที่ลมพัดจนห้อยลงมาบนถนนเกี่ยวไปแล้วหลายคน
นั่นคือเป็นเมนเขานะคะเป็นจุดเริ่มต้นของเขา
จึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไข เพราะถนนเส้นนี้เชื่อมต่อกับหลายหมู่บ้าน มีประชาชนใช้สัญจรจำนวนมากค่ะ นายกรัฐมนตรีสกอตต์มอริสันกล่าวในวันนี้ว่า
แล้วก็ถักไปนะคะ ถักอย่างเงี้ย ไปจนชนฝั่งโน้น
ออสเตรเลียจะไม่เร่งรีบเปิดพรมแดน เพราะเกรงจะทำให้ประเทศซึ่งเกือบจะปลอดจากโควิดแล้ว กลับเข้าสู่ภาวะเสี่ยงอีก
นะเว้นด้วยโซ่หนึ่ง
ทั้งนี้ออสเตรเลียเปิดพรมแดนให้รับชาวต่างชาติมาตั้งแต่เดือนมีนาคมปีที่แล้ว และเพิ่งจะเริ่มเปิดรับพลเมืองออสเตรเลียที่อยู่ต่างประเทศให้กลับบ้านได้เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา
X แล้วลงลงทุกห่วง
การปิดพรมแดนและล็อกดาวน์อย่างเข้มงวด ทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อโควิดสะสมในออสเตรเลียมีไม่ถึงสองหมื่นเก้าพันห้าร้อย
เดี๋ยวเรา เราถักชนแล้วก็
คน เสียชีวิต เก้าร้อยสิบคน
ถักชนแล้วก็
และขณะนี้ออสเตรเลียเริ่มเข้าสู่การใช้ชีวิตตามปกติและ
สุ จะ อัดต่อนะคะ